ขอบคุณมากนะคะพี่น้อง
จะหมดแล้วด้วยเหรอ
จะหมดแล้วค่ะ อ๋อย่างใหม่ ใหม่แล้วค่ะหมดแล้ว หมดแล้วค่ะแล้วขายไหมหรือว่าไม่ค่ะหนึ่งบาทจ้ะขาย
อืม
ไปลูก ชิมไหมคะข้างกล้อง
ชิมเลย
ค่ะ ก็อย่าไปใส่ไฟเอาไปงุ้น หมักหมักหมัก
อ๋อสูตรโบราณ
สูตรโบราณ
อ๋อ
คนขายก็หกสิบกันทั้งนั้นนะคะ ถ้าพ้นถ้าพ้นยุคนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะ เอานะ ไม้เลย
นี่ยังหยิบหยิบในนี้มันร้อน
ไม้
โอ้
อะไรคะ
เอา
ไม้ละบาท
ถุงหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวสอง
ของหนูถุงนึงข้าวเหนียวหนึ่ง
ดีเลยว่ากำลังหาคนมาเข้ากล้องพอดี สามสิบบาทน้องเจ๊ติ๊กนะ
ของหนูข้าวเหนียวถุงเดียว
ค่ะค่ะ เอาตอนนี้ก่อนเดี๋ยวยายโกง เจ็ดสิบห้า
หนูเห็นมานานแล้วแล้วหนูยังไม่ได้ลองแล้ววันนั้นเพื่อนซื้อไปหนูก็เลยอยากลอง
เหรอแล้วเพื่อนเพื่อนซื้อไปแล้วลองได้ลองกินบ้างยัง
ลองแล้วค่ะก็เลยมาตาม
อ่าแล้วเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยค่ะ
อ่าแล้วคิดว่าราคาบาทนึงเนี่ยเป็นไง
ถูกค่ะ
ถูกเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ข้าวเหนียวรับไหมคะลูก ได้หมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะระวังรถนะคะรถวิ่งไหว
อ่า ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
หกโมงครึ่งตอนเช้าค่ะจนถึงสามโมงสี่โมงเช้านี่
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
อืมแล้วเราใส่เนี่ยเวลาจะซื้อเนี่ยซื้อกี่บาทก็ได้เหรอ
ขายหมด
ฮะ
สามสามไม้ห้าไม้สิบไม้สิบห้าไม้ยี่สิบไม้ร้อยไม้สองร้อยไม้ขาย ขอให้มาซื้ออย่างเดียวขายหมด
ไม่จำกัดว่าจะซื้อจะต้องห้าไม้สิบไม้
ไม่จำกัด ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อืมแล้วข้าวเหนียวขายไง
ห้าบาทจ้าเนี่ยเนี่ยกระสอบมึงเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
สอบเบลอเลยเนี่ยขาวโบ๊ะเลย
อืม อิ่มแน่นอน
อิ่มไหมลองลองจับดูที่ช่างเนี่ย
อืม อืม แล้ว
ช่างกล้อง
แล้วตอนที่หมูแพงล่ะ ตอนนั้นล่ะ
หมู
ตอนเนี้ย ตอนนี้หมูยังแพงอยู่ไหม
นะก็ร้อยสี่ห้านะ เพราะที่ร้านเขาก็ไม่ได้เอายายบุกอะไรก็เท่าไหร่ เพราะเขารู้ว่าขายบาทเดียว
อืม อืม
เวลาโทรไปสั่งเขาก็บอกว่าหมูบาทเดียวนะคะ เขาก็จะรู้เลย
อ๋อ เขาก็จะไม่คิดแพง
ก็เอาบ้างแต่ไม่รุนแรง
อืม
พอประมาณเพราะเราซื้อของเขาทุกวัน